สวัสดีครับ ก็ขอนำทุกท่านนะครับเข้ามารับชมเกมจำลองการแข่งขันครับในส่วนของศึกฟุตบอลไทยลีกครับประจำสัปดาห์ฤดูกาล 2025-2026 ครับคู่ระหว่าง บีจี ปทุมครับพบกับอยุธยาครับก็วันนี้ผมมีโซนครับทำหน้าที่ฝึกภาพบรรยายเกมในวันนี้ครับก็เข้าสู่ สัปดาห์ที่ 8 นะครับของไทยลีกครับ บีจี ปทุมครับก่อนลงสนามนี่อยู่อันดับที่ 5 ครับแข่ง 7 นัดมี 11 คะแนนอยุธยาแข่ง 7 นัดมี 7 คะแนนอยู่ที่ 11 นะครับ สถิติการเจอกันนะครับของทั้ง2ทีมเนี่ยก็ยังไม่เคยเจอกันมาก่อนนะ ก็เพิ่งจะมาเจอกันที่ ไทยลีกเป็นเกมแรกครับคู่นี้ครับก็เตะจริงครับช่วงหัวค่ำวันเสาร์ครับ ที่ 18 ตุลาคมครับ เวลา 19:30 น.ครับ ก็อย่ามารับชมในส่วนของ line up ของผู้เล่นทั้ง2ทีมกันครับ ทางฝั่งของ บีจี ปทุมครับ มาในแผน 4-4-2 ครับ ก็นับว่าเป็นดาเนียลครับ กลางรุกเป็นชนาทิพย์ไซกนิษฐ์ขวาเป็นสุรชาติครับ ตัวรับมีกฤษดากาแมน ทางฝั่งของอยุธยาครับ 4-1-2-3 นะครับ หน้าเป้าเป็นคอยเก้ครับซ้ายเป็นอันเดรุอิสครับ ขวาเป็นนรากร 3 ประสานตัวรุกของอยุธยาครับ ก็สามารถทายผลสกอร์ร่วมสนุกกันมาได้ที่ใต้คลิปครับ เกมเริ่มครับเป็นทางฝั่งของ บีจี ปทุมครับมาในชุดสีน้ำเงินขาว บุกจากซ้ายไปขวาครับ อยุธยามาในชุดสีแดงเลือดหมูครับ สุรชาติมาที่ดาเนียล ไหลมาชนาทิพย์เปิดมาที่วาลิสชูทองวาลิสไหลมาด้านในแล้วโขกลูกนี้โอ้โหเลยไปหมดเลยครับ อัศดาวุฒิครับถึงบอลก่อน เตะขึ้นมาสารัตมงไปกฤษดากาแมนให้มาที่ชนาทิพย์ ขึ้นมาสารัตครับ สารัตวนหาช่องโดนแย่งครับนรากร ณัฐพลครับคืนหลังมาที่ธนากร ทางขวาว่างครับอัศดาวุฒิ มาที่นรากรอีกรอบหนึ่ง จังหวะนี้โยนยาวมาถึงด้วยครับแล้วทำชิงลูกนี้โอ้โหเอกนิษฐ์ปัญญาครับ สปีดต้นเร็วกว่าเยอะครับขึ้นกลับมา โอ้ยกนิษฐ์ปัญญานี่ลงมาช่วยถึงเกมรับเลยครับ ถือว่าขยันอยู่ครับวาริศครับให้มาสุรชาติ ดาเนียล หมาแล้วครับจังหวะนี้ชนาทิพย์สงกสินครับ ให้มาที่สัญชัยนนทศิลาคืนมาโอ้โหจังหวะนี้โดนสกัดแล้วเคลียร์ทิ้งไปเลยครับ เป็นบอล ของอยุธยาครับ อันดับ 5 กับอันดับ 11 ครับ นรากร ทำชิงครับ ไปริมเส้นเจอ สารัตครับ พัสกร อ้าวจังหวะนี้มาที่เอกนิษฐ์ปัญญาครับ เอกนิษฐ์ คืนมาสัญชัย บาโคลี่ครับ โอ้บอลยังเซตไม่ได้ครับ ไอเดลุยครับ ผู้เล่นของอยุธยานี่คือ เข้าเพสไวอยู่นะครับอ้าวจังหวะนี้ครับ ยังเป็นบอลของสุรชาติธนาทิพย์ครับให้ทางขวามาที่วาลิสครับ ยังเป็นบอลของ BG ปทุมครับ ลาเนียลเปิดมาอิงลูกนี้เรียบร้อยไหมโอ้โหข้ามคานครับ แม่ เดี๋ยวต้องดูว่าเป็นใครยิงครับโอ้โหจังหวะ ยิงลูกนี้นี่สวนผู้รักษาประตูไปเลยครับ เปิดมาแล้วยิงลูกนี้โอ้โหเป็นเอกนิษฐ์ครับ เกือบได้ประตูขึ้นนำครับ สำหรับในส่วนของ BG ปทุมครับ นี่ครับเปอร์เซ็นต์ครองบอลเนี่ย BG ทำได้ดีกว่านะครับ66 ต่อ 34% ครับ มาที่นารากร คืนมาครับ ทศกรขวามา โอ้แรงเกินไปหรือเปล่าครับโอ้ถึงด้วยครับอัศดาวุฒิครับ อยู่ที่บอลเปิดมาโขกลูกนี้โอ้โห โอกาสครั้งแรกของ อยุธยาครับมา
Situations better by stopping the crosser at source.
สอนฟุตบอลจากภาคกลางครับโอ้โหดูจังหวะนี้ นิดเดียวครับ เกือบ ได้ประตูออกนำไปก่อน สลานนท์ครับ เตะขึ้นมาครับโยนยาวมาโขกลูกนี้ แล้วเป็น BG มาทางซ้ายครับสัญชัย เจออัษฎาวุธครับ สัญชัยวนรอบหนึ่งครับตรงกลางมีชนาทิพย์เรียกอยู่แต่โยนมาให้สุรชาติโอ้โห แม่ ไม่ได้ครับโอ้โห ดูครับ โอ้โหดูครับแม่ อายุนี่39ย่าง40ครับสุรชาติยัง อยู่ในเส้นทางของฟุตบอลอาชีพครับ แล้วเล่นเป็นตัวรุกริมเส้นด้วยครับแม่ ก็ถือว่ารักษาร่างกายได้ดีมากครับ เพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยอายุราวเดียวกันเนี่ยก็เลิกเล่นไปหมดแล้วครับ อันเดลุยส์ครับโดนสารัตโอ้ยังเอาตัวรอดไปได้ครับเราเป็นโอ้โหเลยไปหมดครับ มาแล้วครับ BG กฤษดาครับ โอ้ช้าเกินไปครับจังหวะนี้อ้าวจังหวะนี้สวนกลับของ BG มาที่สารัตครับ สุรชาติบนด้านหน้ามีดาเนียลกับชนาทิพย์ โอ้แล้วโดนชนล่วงไปผู้สินให้เล่นต่อด้วยครับ แล้วเป็นบอลสวนของอยุธยาครับนารากรเลี้ยงมาโอ้โหจะแหวก2ไม่ได้ ตอนนี้ผ่านไปแล้ว25 นาทีครับครึ่งทางของครึ่งเวลาแรกครับ มาโคบารินี กฤษดาออกขวามาครับวาลิชชูทอง ไหลมาสวยครับสุรชาติมาแล้วครับราเนียวด้านหน้ามีเอกนิษฐ์ปัญญารออยู่ ล็อกมาวาลิสโยนมาติดบล็อกลูกนี้ทันหรือเปล่าครับ เล่นเป็นบอลทุ่มครับของบีจีปทุมครับ บีจีทุ่มมาครับสารัตครับเปิดมาเอกนิษฐ์โอ้โหตัวเล็กกว่าครับแล้วชนาทิพย์เก็บได้ ชนาทิพย์ส่งกาสิน วนโอ้โหแล้วหลอกไป2แล้วเปิดมาลูกนี้ยังไม่ได้ครับ ยัง0-0ครับ รูปเกมโดยรวมเนี่ยเป็น บีจี ปทุมทำได้ดีกว่านะครับ มาแล้วครับชนาทิพย์ยิงโอ้โหออกไปเองครับ แม่ ทำชิงกระดานนี่เป็น จังหวะต่อบอลค่อนข้างไวครับ ทำชิงแล้วยิงจังหวะเดียวด้วยครับดูครับไม่จับด้วย สาประตูเนี่ยนิ่งไปแล้วนะครับแต่ว่า ชนาทิพย์เนี่ยยิงไม่ตรงกรอบเองครับ ฤดูกาลนี้ก็เป็นฤดูกาลที่ดีของชนาทิพย์ด้วยครับทั้ง สโมสรและทีมชาติครับ มาครับ กรณีเอ้า ไปเข้าทางอยุธยาครับนรากรครับนรากรมาสุดเส้นแล้วเปิดติดบล็อกเอ้าโดนนรากรออกหรือเปล่าครับโอ้โห เหมือนจะโดนนรากรออกจังหวะสุดท้ายครับ มาแล้วครับบีจีสาดยาวขึ้นหน้ามา เอ้าหม่งไม่ดีครับแล้วอ้าวโอ้โหยังดีนะช่วยกันไว้ได้ครับ เล่นบีจีมาสุรชาติครับ บอลมาทางซ้ายสัญชัยนนทศิลาโอ้โหแล้วเอกนิษฐ์เร็วกว่าด้วยครับเอกนิษฐ์ถึงบอลแล้วเปิดมาเลยไปหมดเลยครับโอ้โห โอ้โหยังไม่ได้ครับแม่ บอลมันแรงเกินไปครับ โหแล้วคนที่จะเข้าฮอตลูกนี้เนี่ยเป็นสุรชาตินะครับ โอ้กิษพรมครับทุ่มมา ไหลมาทางซ้ายอันเดลุยส์ครับอันเดลุยส์ ให้มาที่เอ้าจ่ายพลาดครับแล้วมาอีกแล้วครับ บีจี ก็ต้องการประตูขึ้นนำครับ โอ้โหนี่ทำเกมบุกตลอดครับแล้วมาแล้วครับจังหวะนี้สุรชาติปาดเข้าในโอ้โห ติดเซฟครับแม่ ยังไม่ได้ครับสำหรับ บีจี ปทุมครับ ลูกเมื่อสักครู่นี่เหมือนกึ่งยิงกึ่งผ่านแต่ยัดเข้าไปก่อนครับนี่ครับแล้ว super save ครับ เป็นเตะมุมของ บีจี ครับ ปัดเอาไว้ได้ครับแม่ สารัตครับจะโยนเข้ามานาที38ครับ สารัตโยนมาติเลียดโขกลูกนี้โอ้โหชนาทิพย์ด้วย แม่บอลมันเบาเกิน เอาจังหวะนี้ครับกฤษดา5 นาทีสุดท้ายครับครึ่งแรกโอ้โหนี่ บีจี ปทุมนี่พับสนามบุกอย่างเดียวครับแต่ว่าสิ่งที่ขาดไปก็คือประตูครับ โอ้เกมรับของอยุธยาก็ทำได้ดีครับ มาเน้นเกมรับแน่นอนครับมาแล้วครับชนาทิพย์โอ้โหจะให้สุรชาติ ก็อาศัยลูกสวนกลับครับสำหรับอยุธยาครับ ทีมเป็นรองกว่า ก็ทำ บอลสวนกลับมาได้ 2-3 ครั้งโอ้แต่ว่าก็ยังไม่แม่นครับ เอ้าจังหวะนี้เก็บได้โอ้แล้วคืนมาภัสกรออกขวามาณัฐพลครับ ณัฐพลไหลมาภัสกรบังลูกนี้ออกข้างมาณรากรโดนเตะล่วงครับจังหวะนี้เป็นฟรีคิกครับแหมน่าจะเป็น จังหวะสุดท้ายเอาหูแล้วกฤษดากาแมนรับใบเหลืองไปเลยครับ โอ้ไปเตะช่วงท้ายครึ่งแรกโอ้ยถ้าลูกนี้เนี่ยยิงเข้าขึ้นมานี่โอ้โหเสียหายเลยครับสำหรับ BG บุกอยู่ทั้งเกมเลยครับแล้วมาโดนลูกสวนแบบนี้นี่อันตรายมากๆครับ เดี๋ยวเราดูฟรีคิกกันลูกนี้ครับเป็นกิจพรมครับบุญสาร ปั่นลูกนี้โข โยนมาเอ้ามงผิดเหลี่ยมครับเป็นเตะมุมของอยุธยาครับ ผู้ตัดสินให้เล่นต่อครับ ให้เล่นต่ออีกหนึ่งจังหวะ เปิดมาลูกโขกลูกนี้เรียบร้อยไปเลยครับโอ้โห นาที 45+1 ครับ อยุธยาขึ้นนำครับจากณัฐพลวรสุดครับโอ้โหเรียบร้อยไปเลยครับ เอาจนได้ครับบุกน้อยกว่าครับนี่ครับ โอ้โหเหมือน ที่แจ้งเรียนไปครับจังหวะนี้ครับโอ้โหบุกขอแค่ไม่กี่จังหวะครับโอ้ได้ประตูเลยครับ แล้ว จุดกำเนิดเนี่ยมาจาก ลูกฟรีคิกครับแล้วปาดเข้ามามงสกัดแล้วมาได้เตะมุมอีกครั้งหนึ่งแล้ว โอ้โหกระโดดโขกณัฐพลครับจังหวะนี้เรียบร้อยไปเลยครับ อยุธยาทีมเยือนครับโอ้โหแล้วเป็นรองทั้งเกมครับ โอ้พลิกขึ้นนำ1-0ครับดูครับณัฐพลครับแหม เอาละครับ บีจี ปทุมนี่งานเข้าแล้วครับ แล้วสินก็เป่าจบครึ่งแรกไปเลยครับด้วยสกอร์ 1-0 ครับเป็นอยุธยายูไนเต็ดครับทีมเยือนออกนำไปก่อนจากณัฐพลวสุดครับนาที 15+2 ครับ นี่ครับสถิติครึ่งแรกเนี่ยเป็น BG ครับยิง4ครั้งเข้ากรอบ1ครับส่วนอยุธยายิง2เข้ากรอบ1เป็น1ประตูครับเปอร์เซ็นต์จ่ายบอลเปอร์เซ็นต์ครองบอลเนี่ยน้อยกว่าเยอะครับแต่ก็สามารถยิงประตูขึ้นนำไปก่อนได้ เดี๋ยวเรามาชมเกมครึ่งหลังกันต่อครับว่า BG เนี่ยจะกลับมาได้หรือเปล่าครับ เกมครึ่งหลังเริ่มครับเป็นทางฝั่งของยาครับ ขี่ลูกเล่นก่อนบ้างครับ บอลมา เอ้าจังหวะนี้จ่ายเสียไปเองครับราเนลมงมา โอ้จะเสียระบบเลยหรือเปล่าครับจังหวะนี้ของ BG ครับ โอ้ถ้า BG แพ้เกมนี้เนี่ยมีโอกาสอันดับร่วงเลยนะครับเพราะว่าคะแนนไล่เลี่ยกันเลย มาแล้วครับ โอ้จังหวะสุดท้ายนี่โดน แย่งไปจากเท้าเลย เอาแล้วครับอยุธยามาอีกแล้วครับยิงเล่นยิงได้ใจครับ แล้วไหลมาโอ้ช้าเกินไป แต่ณัฐพลยังเก็บได้กฤษดา โอ้นี่กฤษดานี่ทำทีมเสียฟรีคิกแล้วโดนใบเหลืองแล้วเสียประตูด้วยครับ แม่ ยังอยู่ในสนามครับสารัตครับมาที่ชนาทิพย์ไหลมา เอกนิษฐ์ปัญญาครับไหลมาทำชิงโอ้โหติดธนากร เคลียร์ยาวมาเหล่านารากรพลิกสวยจังหวะสุดท้ายนี่มาโค มาช่วยไปได้ครับ มาครับเอกนิษฐ์ปัญญาแล้วเนี่ย บนลูกนี้ โอ้โห ชนาทิพย์จ่ายแรงมากครับลูกนี้ออกหลังไปเลยครับ โยนมาลูกนี้แหมบอลเป็นบอลของอยุธยาครับอเดลุสครับ ครึ่งแรกเนี่ยทางฝั่งของนารากรเนี่ยเล่นดีนะครับปีกขวาของทางฝั่งอยุธยาครับ ได้บอลนี่ทำเกมบุกขึ้นมาน่ากลัวอยู่ครับมาแล้วครับจังหวะนี้สัญชัยโดนเสียบโอ้โหธนากรรับใบเหลืองหรือเปล่าครับไม่โดนด้วยครับเป็นบอลทุ่มเฉยๆ ทุ่มมาชนะทิพย์ครับ ชนะทิพย์ส่งกระสิน จังหวะนี้วนมาเจออัศวุฒิครับ สัญชัยโยนมาอ้าวเป็นเตะมุมครับโอ้โห เกือบไปจังหวะนี้ครับ สารัตครับจะโยนเข้ามา สารัต เล่นสั้นๆจังหวะนี้ครับมีเพื่อนขึ้นไป 3-4 จังหวะโอ้โหสุราชาติอีกแล้วครับโอ้โห นี่เป็นโอกาสเหน่งๆครั้งที่2เกมนี้ครับของสุรชาติสารีพิมพ์ครับ โอ้นี่เปิดเข้ามาแล้วฮาร์ฟวอลเล่ข้ามคานไปครับ แม่ BG Stadium ครับ คนดูก็เกือบเต็มสนามครับ ก็พยายามทำเกมบุกขึ้นมาครับหวังจะ ยิงประตูคืนมาก่อนครับจะได้เหลือ เวลาเผื่อ ยิงแซงให้ได้ครับสำหรับ BG จังหวะนี้อยุธยามาอีกแล้วครับอัศราวุธครับช้างทองเปิดมาก็ไม่แม่นครับ อย่างเป็นบอล BG ปทุมครับไหลมาเอกนิษฐ์คืนหลัง มาที่กฤษดากาแมนขวาว่างครับ เปลี่ยนแกนมาบุกทางขวาบ้างสำหรับ BG โอ้แล้วบอลนี่มันไม่ถึงเลยครับ โอ้ผู้เล่นที่หายจากเกมเลยก็คือชนาทิพย์ครับแหมครึ่งแรกนี่ได้บอลเยอะมาก ครึ่งหลังนี่เงียบหายไปเลยครับ สัญชัยครับ โอ้เนี่ยจะเป็นเพราะประตู 45+2 หรือเปล่าครับโอ้โหโมเมนตัมนี่ BG นี่ผ่านไปแล้ว63นาทีนี่ยังทำเกมบุกได้ไม่ได้เลยครับ จังหวะนี้สุรชาติขวามาวาริสชูทอง คืนหลังมาครับสารัตให้มา นี่ครับโอ้โหนี่อยุธยาครับ แดงเลือดหมูนี่ลงไปแพ็กเกมรับกันทั้งหมดเลยครับ10คน เปลี่ยนเอาฟิลครับมาแล้วครับจังหวะนี้ เปิดมายังได้อยู่ครับวาริชชูทองหยอดมาเข้ามือของภูวดลครับแหมยังไม่ได้ครับ และผู้โดนเรียกเพื่อนขึ้นมาแล้วสาดยาวมาเลยครับจังหวะนี้ทิ้งบอลอย่างเดียวครับ แล้วเป็นบอลของอยุธยาด้วยโอ้โหแล้วเสียบอลง่าย มานะครับจังหวะนี้ชนาทิพย์ สุรชาติขวาว่างวาลิสชูทองตรงกลางเพื่อนเรียกแล้วยังไงครับตรงกลางมีอยู่ 2-3 ตัวครับยังไม่จ่าย ไหลมา สุรชาติ ค่อยๆเซตเกมกันใหม่ครับนาที70แล้วครับ บีจีตามหลังอยู่0-1มาแล้วครับจังหวะนี้ไหลมาชนาทิพย์หลานิโยสัตว์ลูกนี้เรียบร้อยครับโอ้โห มาแล้วครับบีจีปทุมครับ ตีเสมอ1-1ครับ นาที72ครับกลับสู่เกมจนได้นะครับ โอ้โหได้เฮกันใหญ่เลยครับ บีจีสเตเดียมครับ1-1ครับเอาจนได้ครับ แล้วยังเหลือเวลาค่อนข้างเยอะอยู่ครับนาที72เท่านั้นเองครับ ยังเหลือ เวลาค่อนข้างเยอะนะครับนี่ครับพลิกแล้วยิงโอ้โหเล่นทางด้วยครับแหมคมจริงครับ นะครับต้องดูกันต่อครับว่า บีจีจะขึ้นนำได้หรือเปล่าครับ ก็ถือว่าพยายามได้ดีครับแหมเจาะประตูของ ทางฝั่งของอยุธยาจนได้ครับ ผู้เล่นก็ยังไม่เต็มสนามนะครับถือว่าเล่นวันนี้น้อยครับ แล้วมีการเปลี่ยนตัวด้วยครับ
To their benches.
เอาฟันดี้ลงมาครับ อีฟาซันดี้ลงมาแทนสุรชาติแล้วก็เอกนิตออกครับส่งณัฐวุฒิ
Pulsating, it's absorbing.
แล้วก็วลินทร์ลงมาแทนสัญชัยครับ
Every single player is giving everything.
ทางฝั่งของอยุธยาก็เปลี่ยนสรายุทธลงมาด้วยครับแทนนรากรเล่นดีนะครับครึ่งแรกวันนี้ก็ถูกเปลี่ยนตัวครึ่งหลัง
Into the middle.
ออกมาครับจังหวะนี้ณัฐวุฒิเพิ่งลงมาเลยครับสดๆร้อนๆ
Still go either way. It might be flowing one way.
บีจีนี่เปลี่ยน3ตำแหน่งครับ
Some ebb.
นี่ครับฟันดี้ มาที่วลินทร์ วลิชชูทอง มานะครับอ้าวมีแถมครับใบเหลืองหรือเปล่า โอ้เรียบร้อยไปเลยครับโอ้โหลงมาไม่กี่นาทีครับรับใบเหลืองไปแล้วครับ นี่ครับณัฐวุฒิ โอ้โหมาเล่นไม่ถึง5 นาทีครับลงมาคว้าใบเหลืองไปเลยครับ ยังสกอร์อยู่1-1ครับเวลายังพอมี ทีกวินครับจันศรี อนุวัฒน์เปลี่ยนตัวลงมาแทนพัสกรครับเติมเกมลุกแล้วอยุธยา
Concentration levels are
1-1นี่คงอาจจะยังไม่พอครับ
this game.
12 นาทีสุดท้ายครับ BG 1 อยุธยา 1 ครับ ยังพอมีเวลาเหลืออยู่ครับทั้ง2ทีมเลยครับมีโอกาส เก็บ3คะแนนทั้งคู่ครับ ตอกส้นสวยครับฟันดี้แหมจังหวะนี้ฟันดี้จะคืนมา เอาแล้วเสียบอลง่าย
This can still go either way.
สลายุทธครับ
It might
สลายุทธเพิ่งลงมาเมื่อสักครู่แล้วไหลมาตรงกลางโอ้โหแรงเกินกฤษดาครับให้มาชนาทิพย์สารัตเปลี่ยนแกนมาทางด้านขวาบ้าง วาลิชชูทองครับวาลิศไหลมายิงอีกแล้วครับ ไม่ตรงกรอบ โอ้โห ซัดจังหวะเดียวลูกนี้ออกไปไกลเลยครับแม่
Especially from
ดูจังหวะเขาทำของ BG เนี่ยอันตรายครับนี่ครับตรงกลางมันว่างครับ แต่ว่าตั้งเท้ายิงไม่ดีพอ มาดูกันต่อครับ10 นาทีสุดท้าย
Obvious as to who was
เอาชูคิดลงมาครับเปลี่ยนศูนย์หน้าครับโอ้โห เอาอยุธยาครับ เปิดเกมแรกแล้วครับตอนนี้7นาที สกอร์ยัง1-1ครับ
So much to recommend it. Fabulous contest.
ครับชนาทิพย์มาแล้วฟันดี้ขวาว่างครับวาลิชชูทองวิ่งไม่ไหวแล้วครับโอ้โหเปิดมาโขกลูกนี้ super save โอ้โห ปัดจากเส้นแล้วฮาร์ปยิงซ้ำโอ้โหยังไม่ได้ครับ แม่ แล้วครับเป็นบอลสวนของอยุธยาครับชูคิดเพื่อนเรียกแล้วช้าเกินไปครับโอ้โหยังเป็นบอลของ BG มาใหม่ครับ แล้วเปิดมา หลังโอ้โหจังหวะนี้เกือบโดนแย่งครับนาทีสุดท้ายครับ ก่อนทดเวลาบาดเจ็บครับ BG 1อยุธยา1ครับมาแล้วครับทางขวามีเพื่อนเติมวาลิสเปิดมาโขกลูกนี้มงชงมายังไงโอ้โห ไม่มีใครเลยครับยังเก็บได้ วาลินทรถึงบอลก่อนณัฐวุฒิชนาทิพย์ลาเนียวเปิดมาฟันดี้พลิกขวามา วาลิสชูทองเปิดมาโอ้โหเข้ามือของผู้รักษาประตูครับน่าจะจบแล้วครับเกมนี้ โอ้โหก็ทำเต็มที่เลยครับสำหรับ BG ปทุมครับ ก็เปิดบ้านเสมอ อยุธยายูไนเต็ดไป 1-1 ครับ อยุธยาขึ้นนำก่อนจากณัฐพลในครึ่งแรกครับ BG ปทุมตามตีเสมอในครึ่งหลังครับ ก็แบ่งกันไปคนละ1คะแนนครับโอ้โหสนุกมากครึ่งหลังยิงกันเยอะมากครับ
What we've seen.
นี่ครับโอกาสยิงของ BG เนี่ย9ครั้งเลยครับเข้ากรอบ4ส่วนอยุธยาเนี่ย ครึ่งหลังเนี่ยไม่มีโอกาสยิงแม้แต่ครั้งเดียวครับก็คือมาอุดเต็มที่ครับแต่ก็ ต้านได้เสมอ 1-1 ครับกลับบ้าน1คะแนนไป ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทุกคนโซนด้วยกันแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ